ฮาย สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่นาไทนะคะ อุ้ยแสง ทำไมแสงเราแตะหน้ายากจังเลย มันกำลังจะมืดบ่
แม่นค่ะ
คลิปวันนี้นะคะ คอนเทนต์วันนี้ของเรานะคะ เรากลับกันมาที่นาไทอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่ห่างหายกันไปสักพักหนึ่ง เพราะว่าละครเราเร่ง เร่งอีหลีพี่น้อง เป็นยังไงบ้างคะ ได้ดูไปอาทิตย์กว่าๆ นะคะ ก็เริ่มเข้มข้นแล้วใช่ไหมล่ะ ใช่ แต่ว่าช่วงนี้คือมันเป็นช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็จะมีบ้างเป็นบางรายการที่มาถ่ายทำนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะคะ ที่ต่ายเองก็ได้พูดถึงเรื่องละคร เรื่องเพลง แล้วก็เรื่องของนาไทที่นี่ด้วย แล้วก็หลายๆ รายการก็เลือกที่จะมาถ่ายที่นี่นะคะ ต้องขอบคุณทุกรายการมากค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูจุดกางเต็นท์เพิ่มอีกจุดหนึ่งของเรานะคะ อย่างที่เราเคยบอกทุกคนไปว่า เรามีเต็นท์ใหญ่อะทั้งหมด 10 หลัง แต่ขึ้นไปแล้วอะเจ็ดหลังด้วยกัน เหลืออีกสามหลังที่เรายังไม่ขึ้น รออีกนิดนึง ขออนุญาตปรับดินแล้วก็ปรับตรงสระนิดนึง ถึงจะขึ้นเป็นหลังที่ 8 9 10 ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวพาทุกคนมาดูเต็นท์หลังเล็ก นี่เห็นไหม
ฮัลโหล เทส เทส มี 10 เต็นท์นะคะ
มี 10 เต็นท์นะคะ ฝั่งทางนี้มีทั้งหมดแปด แล้วก็นู่นอีกสองหลังนะคะ เราจะมีห้องน้ำรวมอยู่กึ่งกลางระหว่างนี้ หันหน้า เต็นท์ทั้งหมด 10 หลังนี้หันหน้าให้กับลานดอกหญ้า ลานดอกหญ้านะคะ ซึ่งวันนี้ก็มีพี่ๆ แม่ๆ นะคะ มาทำกิจกรรมกันนะคะ แล้วก็ฝั่งทางนี้ลานดอกหญ้าเราจะแบ่งอีกครึ่งหนึ่งนะคะ เป็นแปลงดอกไม้ ซึ่งตรงนี้เราเขียนว่านาไทเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ตำแหน่งตรงนั้นเรากำลังวางแผนไปปลูกดอกไม้กัน แล้วก็ถ้าใครที่มานะคะ โดยเฉพาะสามเต็นท์ด้านบน จะเห็นวิวของเนี่ยเลยค่ะ ตำแหน่งที่เราปลูกผักแล้วก็ปลูกหญ้านี่เห็นชัดสุดนะคะ แล้วก็จะเป็นจุดที่ทุกคนจะมาเช็คอินมาถ่ายรูปสวยๆ อ่ะ เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวพาทุกคนเดิน เก็บภาพบรรยากาศให้เห็นชัดๆ กว่านี้ แล้วมันเห็นแบบนี้ เห็นแบบนี้มันก็เห็นเอาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ไป เดี๋ยวพาทุกคนเดินชมกันดีกว่าค่ะ
ถ่ายคลิปนะคะ ลงคอนเทนต์ ส่วนข่อยก็
ซึ่งวันนี้นะคะต้องขอบคุณรายการคุยยกบ้านนะคะ แล้วก็พี่ก๊อฟนะคะ แล้วก็พิธีกรหญิงของเรานะคะ คุณทิพย์นะคะ มาถ่ายทำวันนี้น่ารักมากนะคะ ขอบคุณรายการด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งรายการที่นำเสนอนาไทนาต่ายด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตกลับกล้องกันนิดนึงเนอะ <laughs> วันนี้ต้องขอบคุณคุณลูกค้ามากเลยนะคะ มาพักแล้วก็ยังมาตกแต่งเต็นท์ให้ด้วยเนี่ย อันนี้เป็น2เต็นท์ตำแหน่งนี้ซึ่งจะอยู่ใกล้3หลังด้านบน นะคะ เป็นเต็นท์เล็กนี่จะอีกราคาหนึ่งโดยที่อยู่ไม่ไกลจากห้องน้ำจะหลบทำไมเนี่ย หลบได้ก็พ้นเลยนี่มันเลนไว้ เห็นยาวถึงถนนฝั่งนู้น
ก็จะเป็นเต็นท์
<laughs>
เล็กนะคะ อันนี้ราคา
ใช่ แล้วนี่มีคนมาคุมงานด้วยเหรอ
มองจางๆแต่ความเตียง
อันนี้คนมาคุมงานเหรอ <laughs> เดี๋ยวพาทุกคนเดินอัปเดตกันดีกว่านะคะ ซึ่ง ด้านบน รูปที่อยู่ในแฟนเพจนะคะ เราโพสต์ไปเพจของนาไทยนาตายว่าเต็นท์ของเรามีชื่อประจำเต็นท์แล้วใช่ไหมคะ ตอนนั้นเราบอกทุกคนแล้ว โดยที่3เต็นท์บนเนี่ย เต็นท์ดอกหญ้าก็คือเต็นท์อันนั้นนะคะ แล้วก็2หลังนี้ใช่ไหม สมมติว่าใครพักที่นี่ แล้วก็เดินลงมาจากเต็นท์ใช่ไหมคะ เนี่ย ตำแหน่งตรงนี้คือมัน สุดลูกหูลูกตานะคะทุกคน แล้วก็จะเดินลงมาฟืด
เต็มทุกเต็นท์นะ
<coughs> แล้วก็จะเห็น เป็นแปลงดอกไม้ ซึ่งเราวางแผนไว้ให้มันเป็นเหมือนวงเวียนเนาะ แล้วก็ปลูกออกมาเป็นแปลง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 รอบวงกลมนี้นะคะ อันนี้เราเตรียมไว้แล้วค่ะ ก็จะเป็น ดอกไม้ที่ทนแดดทนฝนที่สุด อันนี้เราเอาหน้าดินมาลงนะคะ
เอาเล็กหน่อย
หน้าดินสำหรับการปลูก เดี๋ยวนะ โอ้มันเดินข้ามไม่ได้แป๊บนึง เนี่ยปลูกแล้วยังไม่เสร็จนะคะ ทุกคนเอาวางเรียงไว้แล้ว ขอเวลานิดนึงเพราะว่าใช้เวลาพอสมควร นี่ถ้าเดินทะลุ แปลงดอกไม้ของเรามา เราก็จะมาทะลุตรงนี้ นาไทยนาตาย มันเป็นภาษาอังกฤษ และอันนี้ก็คือหว่านเมล็ดพันธุ์ของผักไว้แล้วผักกาดขาว
ตุ้งมีเป็นพวกผักบุ้ง
มีผักบุ้ง มีกวางตุ้งนะคะ อันนี้เขาปรับหน้าดินก่อนนิดนึง สมมติว่าทะลุ วงเวียนดอกไม้มา ทะลุดอกหญ้ามา มันก็จะเป็นลานดอกหญ้าตรงนี้นะคะ ซึ่งกว้างมาก ลานดอกหญ้าตาเองก็วางแผนไว้แล้วนะคะ มันจะมีไฟเนี่ยอยู่ตำแหน่งนี้ แล้วก็ตอนเย็นสามารถมาทำกิจกรรมปิ้งย่าง นั่งพูดคุย ฟังเพลงกันเบาๆได้เลย โดยเฉพาะเต็นท์ทั้งหมด8หลังนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ อันเนี้ยจะนั่งอยู่หน้าเต็นท์ของตัวเองก็ได้ ถ้าไม่อยากลงมา หรือบางคนก็แบบอาจจะมีมากลุ่มใหญ่ๆ ก็คือก็รวมตัวกันมาทำกิจกรรมตรงนี้ได้นะคะ ใกล้แล้วค่ะทุกคน
นะคะตอนนี้
มันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตำแหน่งนี้วางแผนไว้ว่าใครที่อยากจะมาเช่าพื้นที่โดยเอาเต็นท์เอาอุปกรณ์การนอนการกางเต็นท์ของตัวเองมาเอง แล้วก็มาขอเช่าพื้นที่ของเราเนี่ย
อันตั้งใจ
ใช่เราก็
ผู้บ่แข็งแรงก็บอกไปตามข้อมูลนี่แหละเนาะ
จะมีขึ้นมา เราก็จะมีขึ้นมาให้ทุกคนได้มาเช่ากันนะคะ
ผู้ใดฮู้ว่าข่อยเว้าไทยตกลาวก็แสดงว่าฟังออก
นี่ อันนี้คือหนานผักหยัง
น้ำผักบุ้งค่ะ
หนานผักบุ้งเด้อค่ะทุกคน มากินผัดผักบุ้งเด้อค่ะ <laughs> กำลังน่ารักจุบุจิบิ
เราปลูกไว้ทำ ผักบุ้งไฟแดงนะคะ ไว้ให้ทุกคนทานกับข้าวต้มค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ในอนาคตนะคะ
ต่างคนต่างขาย ทุกคนมาก็สั่งได้นะคะ เอาตามที่นาของเรามีแล้วก็ปลูก แต่ว่าก็สามารถเก็บมาทำอาหารปรุงอาหารได้นะคะ อย่างผักบุ้งนี่ได้ผัดไฟแดงผัดน้ำมันหอยแน่นอน
สวัสดีทุกคนนะคะ
เนี่ยนะคะ ถ้าใครที่มาพักเต็นท์เล็กนะคะ
ทั้งหมด 8
ก็จะมีห้องน้ำรวมเนี่ยอย่างนี้ค่ะ เราจะแบ่งเป็น หญิง2ห้องชายอีก2ห้อง แต่ตอนนี้เรายัง เพิ่งทำเสร็จนะคะ แล้วป้ายอะไรที่เราจะบอกว่าหญิงชายเรายังไม่มีนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่มาแคมปิ้งนะคะ มาปิ้งย่างเนี่ย ก็คือจะมี ถ้วยจานอุปกรณ์ ทุกคนก็สามารถมาล้างตรงนี้ได้นะคะ เราเพิ่งทำขึ้น แล้วก็เดี๋ยวรออีกนิดนึง เราจะปูกระเบื้องนะคะ ให้ได้ล้างได้ง่าย ๆขึ้น ยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันหยุดแล้วก็มีลูกค้าเข้ามา
เป็นเขาเรียกอะไรนะ
แล้วทีนี้ก็เลยให้ช่างน่ะหยุดงานก่อน ซึ่งรายการมาถ่ายก็รกมาก <laughs> รายการมาถ่ายทีไรคือรกมากเลยนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนดูก่อน ซึ่งถ้าเป็นเต็นท์เล็กนะคะ เต็นท์เล็กอันเนี้ย เราเพิ่งเอาโมกลง แดดร้อนมากเนี่ยค่ะ ตั้งใจเอาโมกลงตรงนี้ เพราะว่าเราก็อยากเราจะปล่อยให้เขาโตเต็มที่ คือพอโตขึ้นปุ๊บเขาจะเป็นซุ้ม แต่ไปได้ไอเดีย สตูดิโอที่หนึ่งนะคะ แถวแถวลาดพร้าวไหมคะทุกคนสตูดิโอ เมื่อนันไทยละคร มั้งค่ะแล้วก็ไปเห็นไอเดียของสตูดิโอเขาปลูกโมกไหมคะ ปลูกโมก แล้วก็มีถนนคั่นกลาง สามารถเดินทะลุได้แล้วมันเป็นอุโมงค์ไหม เนี่ยค่ะสมมติ
คือถ้าอันนี้8
ว่าเรามานั่งอยู่ตรงนี้ แล้วนั่งทำกิจกรรมตรงลานข้างหน้าเนี่ย มันก็จะเห็นลานและเห็นภูเขา ซ้ายมือแล้วก็มองเห็นไปขวามือก็จะเห็นอย่างนี้ มาเที่ยวกันค่ะ และเย็นนี้นะคะ ต้องขอบคุณคุณกุ๊กด้วยนะคะ คุณลูกค้าของเรานะคะ มากับคุณแม่นะคะ แล้วก็ทำบาร์บีคิวมาเผื่อพวกเราด้วยนะคะ มาฝากต่าย แต่ว่าทีมงานก็ได้กินกันทุกคนนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้พี่เขามาฝากนะคะ น่ารักมาก ถุงบักใหญ่เลย ก็เป็นมื้อเย็นให้กับทีมงานของเรา แล้วก็มีแซลมอน คือหกแขก <laughs> แล้วก็ขอบคุณแม่ติมกับพี่ธงนะคะ อันนี้หยังก่อน
ไก่ปลาร้ากับแจ่ว
อันนี้คือไก่ปลาร้า แล้วก็แจ่วแมงดา นี่เอามาฝากนะคะ ส่วนผู้ฝากกะอยู่เต็นท์ไผเต็นท์มันนะคะ บ่ได้มาอ่อนอัวกันนะคะ แต่ว่ามีของฝากให้น่ารักมาก เดี๋ยวขออนุญาตทานกันก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวพาทุกคนไปปลูกดอกไม้กันดีกว่านะคะ วันนี้มันมืดก่อน ก็ take care ลูกค้าด้วยนั่นนี่นะคะ สรุปสุดท้ายทีมงานยากค่ะ ยุ่งค่ะ ยากค่ะ ก็เลยบ่ได้ปลูกซ้ำมื้อนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่ะ พรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวพาทุกคนไปเก็บบรรยากาศตอนปลูกดอกไม้กันนะคะ กินดีกว่า ขอบคุณนะคะ นี่ อะไรนะ
หมึกกรอบค่ะ
หมึกกรอบ
เกาะ
หมึกเกาะ
หมึกเกาะ
หมึกเกาะ ไม่ใช่หมึกกรอบ จากเกาะสีชัง นี่นะคะ แล้วก็กุ้งด้วย ขอบคุณคุณลูกค้ามาก
ได้กินหมึกสดแล้วค่ะ
สดจริงๆ มาจากเกาะเลย
เนื่องจากว่าบักจกค่ะ จกบ่เข้าเลย เราต้องอาศัยรถไถนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้นะคะเดี๋ยวพาทุกคนมาดูเต็นท์เล็กนะคะ ตอนนั้นเรากางกันไว้แล้ว แต่ว่ามันตากแดดแล้วเราต้องมาหาวิธีที่จะทำให้เต็นท์อยู่กับเราได้นานๆนะคะ เพราะมันตากแดดดุนๆไหมคะมันเริ่มแบบมันสิแห้งสิกรอบไหมคะ ก็ไม่ค่อยเป็นผลดีกับเราเท่าไหร่เนาะ เพื่อเพิ่มอายุการใช้งานนะคะ เราก็เลยจะต้องทำเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ช่างขึ้นโครงหลังคา เป็นโครงหลังคามุงจากไหมคะ ก็ต้องเฮ็ดแบบนี้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่านอกจากกันแดดแล้วนะคะ พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่โล่ง แล้วก็เวลาลมพายุฝนมาอย่างแรงด้วยนะคะ แล้วก็การขึ้นหลังคาแบบนี้ทำให้เราช่วยรักษาเต็นท์ได้ด้วย ทั้งตอนแดดจัดๆนะคะ แล้วก็ตอนพายุฝนมาเดี๋ยวพาไปชมนะคะ นี่ <coughs> วันนี้ช่างทำงานได้วันที่สองแล้วค่ะ ขึ้นอย่างไว อันนี้มันเป็นงานไม้อะเนาะ เราก็ลง footing นะคะ เพื่อสร้างความแข็งแรง อันนี้นะคะคือเทปูนแล้วเรียบร้อย เสาที่เป็นโครงสร้างหลักเราค่ะ ใช้วิธีมุงจากมุงหญ้าคามุงหญ้าคา
ตะกี้เขาบาไพ่เลย
หญ้าคาค่ะหญ้าคา ไผ่หญ้าไผ่หญ้าไผ่หญ้าค่ะดิ
ใช่
search คำว่าไผ่หญ้าขึ้นไหม
ไพ่ย่า
ไม่ขึ้น <laughs> นี่
แต่มุ่งอยากเข้ามาถึงก็จะเย็น
<coughs> ใช่
เย็นก็ละก็ละ
มันก็จะเย็น แต่เดี๋ยวด้านหน้าเราจะหาวิธีปลูกต้นไม้เพื่อสร้างร่มเงาในช่วงบ่าย ไปถึงช่วงหัวค่ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ต่อไปค่ะ ต้องมีต้นไม้มาลง อันนี้แปลงผักนะคะทุกคน แปลงผักที่เขียนว่านาไทยนะคะ ขึ้นแล้ว มีผักบุ้ง อีสผักบุ้งฟาดเรามองไม่เห็นเลย แดดแรงมาก ก็ยังพาทุกคนมานี่ ผักบุ้ง
นี่ผักอะไรผักกาดบอก
ผักกวาดหรือผักกวางตุ้งเรียกกวางตุ้ง เออ อุ๊ยขี้ตมขี้ตมขี้ตมนิ้วขี้ตมขี้ตมขี้ตมเธอจะไปจังไหน <laughs>
เว้ย
อันนี้เป็นแปลงดอกไม้ของเรานะคะ ช่วงระหว่างที่ทำอย่างที่ทุกคนเห็นตั้งแต่ก่อนนั้นนะเนาะมันไม่สามารถจะถ่ายคลิปได้ เพราะว่าเอ้ยหวานพี่เจี๊ยบใหม่นั่นแหละนะคะ ช่วยกันปลูกก็
ไม่มีคนทำ
น่าจะแดดแรงอย่างนี้แหละ แดดมันแรงมากแล้วก็ไม่มีคนถ่าย วันนี้ก็เราก็เลยมาถ่ายตอนปลูกกันเสร็จแล้ว อันนี้รออีกนิดนึงนะคะทุกคน รอให้มันโต แต่ว่ามันเป็นไม้ดอกที่เรา เลือกให้มันเข้ากับสภาพแวดล้อมบ้านเราค่ะ เพราะว่าแดดมันแรงมาก อันนี้ต้องทนมากๆ นี่ขนาดเขาเป็นต้นเล็กๆนะคะ อยู่กลางแดดอ่ะ
ดาวเรือง เอามาใส่หน่อยค่ะ
เนาะดาวเรืองไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนจะปลูกตรงไหน อ่ะมาเที่ยวกันนะคะทุกคน มาคราวนี้มีดอกไม้ให้ถ่ายรูปแล้วนะ แต่อาจจะยังไม่โตนะคะ
อีกนิดนึง
อีกนิดนึงค่ะ